ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่หลังจบนะครับ การว่ายน้ำนะครับ นักกีฬานะครับ อันนี้ก็เป็นแรปเปอร์นะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นไมค์ที่ร้องเลย
ได้อะ
ว่ายน้ำตากแดดตากจนตัวดำต้องสู้จนหลังแข็งเพื่อจะแลกตังค์จะเหนื่อยจะลากเลือดกูก็ต้องกัดฟันสิ่งที่กูฝันไว้ไม่ให้ใครมันมาทำพังจินตนาการล่องลอยอยู่ในภวังค์ไม่มีกันได้อย่างเดียวกูคงต้องแลกมันนักกีฬาแรปเปอร์แค่มองไม่เข้ากันแต่ถ้าจะให้กูเปรียบเปรยคงเป็นกระต่ายที่หมายจันทร์และจะให้ทำไงก็เพลงไม่ทำตังค์อ่ะกูอยากทำเพลงแต่คนไม่อยากฟังอ่ะกูเลยต้องว่ายน้ำเพื่อจะทำตังค์แม่งก็จะเหนื่อยจะทำได้แม่งก็อย่างมันอ่ะยังไงสองสิ่งนี้ก็คงไม่ขาดกันอ่ะทำไมกลิ่นคลอรีนนี่มันหอมจังอ่ะกูมองเห็นสระเป็นบ่อตังและไม่มีทางสับสนเรื่องหมอกควันอ่ะ
ฝากช่องฝากช่องฝากช่อง
ได้
แนะนำตัวหน่อยสวัสดีเอาไม่เอาเปิดที่ใหม่
เอาคลิปเดียวเลยคลิปเดียวเขาตัด
เออเออโอเคสวัสดีเอาสวัสดีสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเอิร์ธครับเอกพันธ์สมวิเชียรครับ
แนะนำตัวเออ ถามได้ต่อวะ เออฝากช่องเลยค่ะพี่
ฝากช่อง TikTok เหรอ
ใช่
ฝากช่อง TikTok นะครับนักกีฬาว่ายน้ำที่แรปได้นิดหน่อยครับฝากติดตามด้วย
น
ยูทูบครับยูทูบครั
ครับ
ี่
บยูทูบครับ
YouTube เอิร์ธเอ็นเสนาบอยครับฝากด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เป็นไง
เจ๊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 
ถ่ายรูปกับพี่แกหน่อยดิ แล้วแล้วสามคน
เอาพี่ถ่ายรูป
sorry sorry
นี่ครับ แต่ละคนนะครับ สุดยอด เดี๋ยว
พี่พิงพี่พิงพี่พิงถ่ายได้พี่พิงถ่ายหน่อยดิถ่ายหน่อย
คือมึงจะไม่ออกจากเฟรมเลย
ไม่พี่
อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาพี่ถ่ายเลยเหรอ
นี่ สุดยอดนะครับ
เฮ้ยยังถ่ายชุดนี้กันมาดีกว่า
เหรียญทอง โอ้โห เหรียญเต็มเลยครับ
เดี๋ยวครับ
ขอร่วมแจมถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ถ่ายกับใคร
ถ่ายกับพี่ครับ
สองคนเหรอ
สองคนสิ
มาดิ กลัวมากเลยสองคนนี้มายืนข้าง ไม่ไม่ต้องเป็นชุดว่ายน้ำโดดแล้วเนี่ยพี่ เอาพี่โดดด้วยเอาโดดเอาได้ไหมล่ะครับ พร้อมเลยแล้วมึงจะให้ไปไหนให้
โดนโดน
มีใครแย่งไหมครับไปแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลย
พี่พร้อมผมก็พร้อมอ่ะ พี่พร้อมอ่ะไม่เอาผมไปทำลายสถิติเลย
วันนี้ได้กี่เหรียญครับ
เจ็ดเหรียญค่ะ
เจ็ดเหรียญโอ้ ซ้อมมา หนักไหมครับก็จะได้ครับ
ซ้อมหนักมากเลยค่ะ
นะครับ เจ็ดเหรียญ
ขอถ่ายบูมแมลง
ได้ครับ
เป็นไงบ้างครับ ได้กี่เหรียญครับวันนี้
ได้แค่ได้สองเหรียญครับสองเหรียญเงินกับทองเงินกับทองแดงใช่ครับ
โอ้ยสองเหรียญก็สุดยอดแล้วครับ นี่เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ย พี่เขา อินฟูครับอินฟู สวัสดีครับ วันนี้ได้กี่เหรียญแล้วครับพี่
ครับผม
ได้กี่เหรียญครับ
สองเหรียญครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับสองเหรียญ นี่คือพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยเห็น
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปด
ครับผม วันนี้สู้กับวัยรุ่นทั้งนั้นเลยครับ
เออ
<laughs> มีแต่วัยรุ่นครับ
เอาใจมาอย่างเดียว
ครับใจครับสุดๆครับใส่สุดๆเลย
ใส่สุดเลยครับโอ้โห
ครับผม
ซ้อมมาหนักไหมครับ
ครับผมซ้อมหนักครับ ซ้อมเต็มที่เลยครับซ้อมเต็มที่
คือลงสระไปก็เจอแต่วัยรุ่น
ลงไปอายุไม่เกี่ยงครับใส่อย่างเดียวครับ
สุดยอดครับโอ้ยยังไงติดเหรียญมา
ครับ
เป็นเหรียญเงินก็นะ
ครับผม
โอ้โหสู้วัยรุ่นแรง
ครับวัยรุ่นวัยรุ่นก็ สิบเก้าถึงยี่สิบห้าแรงๆนั่นเลยครับ
โอ้โห
แปดสิบเก้าประมาณนี้ครับแรงๆครับเรานี่ย่างห้าสิบแล้ว
นี่ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่างห้าสิบนะครับ คว้าเหรียญมาได้นะครับ
พี่ไม่เท่าไหร่แต่เพื่อนพี่แม่ เออมึงนี่มึงมึงมึงหยุดแข่งมาสองวันแล้วนี่ไปกับน้องไปเนี่ย อันนี้แบบว่าแบบว่า กูรู้สึกเหมือนกล้าม เฮ้ยอย่าเลยกูไม่มีชุดเปลี่ยน เฮ้ยเร็ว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 ไม่จ้องกูแล้ว เฮ้ยอย่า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 อย่าอย่าขอร้องขอร้องขอร้อง
ตรงนี้ด้วย
เราสู้ไปไปไป
Em chào anh, bye bye. Chào chị.